My life be like, ooh, yeah. My life be like, ooh, yeah. Yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah. Well, I'm sacrificing the price you pay. Feeling like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heart felt desire be more like you. Try not to quench your fire with the things I do.
I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon and grinning this high octane. Explosive how I came, rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like a moat around a castle. Stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary eyed, nose running, wipe the snot on my sleeve. I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me my behavior, had me lost in light speed.
Times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I
เดี๋ยวก่อนค่ะ หากต้องการทำแบบนี้ได้ ต้องมาเรียนรู้วิธีการสืบค้น ผ่านระบบ OPAC กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสืบค้น ทรัพยากรสารสนเทศ ของสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยนเรศวร แบบรวดเร็ว สะดวก เข้าใจง่าย หากท่านต้องการค้นหาข้อมูลจากหนังสือ ตำรา ที่มีตัวเล่มให้บริการที่สำนักหอสมุด แนะนำให้ท่านมาค้นข้อมูลจาก NU Web OPAC จะมีช่องทางการสืบค้นข้อมูลดังนี้ 1. ช่อง Search All ใช้ค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูลออนไลน์ และข้อมูลของสำนักหอสมุด 2. ช่อง Search for Book ใช้ค้นหาข้อมูลหนังสือ ตำรา ที่มีตัวเล่มให้บริการที่สำนักหอสมุดและห้องสมุดคณะ 3. ช่อง Search for Journal ใช้ค้นหาข้อมูล รายชื่อวารสารอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อต้องการค้นหาหนังสือตำรา ให้คลิกที่ช่อง Search for Book จากนั้นให้พิมพ์คำที่ต้องการค้นหา และคลิกปุ่มค้นหา จะพบกับหน้าต่างใหม่ ซึ่งเป็นหน้าต่างผลลัพธ์ของการค้นข้อมูลใน NU Web OPAC การค้นข้อมูลจาก NU Web OPAC จะประกอบด้วย ช่องใส่คำค้น และช่องเลือกเขตข้อมูล ช่องเลือกเขตข้อมูลนี้ ระบบจะตั้งค่าไว้ที่ค้นหาจากทุกเขตข้อมูล ถ้าต้องการค้นจากชื่อหนังสือ ให้เลือกค้นจากช่อง Title ถ้าต้องการค้นจากชื่อผู้แต่ง ให้เลือกค้นจากช่องทาง Author ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลให้กว้างและครอบคลุม ให้เลือกค้นจากช่องทาง Subject เมื่อใส่คำค้นและคลิก เลือกช่องทางการสืบค้นแล้ว ก็จะได้ผลลัพธ์ที่รวบรวมรายการหนังสือ ตำรา พร้อมรายละเอียดบรรณานุกรม และสถานที่จัดเก็บตัวเล่ม เมื่อท่านได้รายชื่อหนังสือที่ต้องการ ให้คลิก ที่ชื่อหนังสือ จากนั้นระบบจะแสดงรายละเอียดของข้อมูลดังนี้ รายละเอียดจะประกอบด้วย ชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง ห้องสมุดที่มีหนังสือให้บริการ หากเป็นหนังสือของสำนักหอสมุด จะมีแผนผังชี้แหล่งจัดเก็บตัวเล่ม ทำให้ท่านสามารถเข้าถึงตัวเล่มได้โดยสะดวกและรวดเร็วค่ะ แค่นี้ก็จะค้นหาและยืมหนังสือจากสำนักหอสมุดไปใช้ ประกอบการเรียนได้แล้วค่ะ